ไม่ใช่ ตาลเชาะเราจะไปกินเป็ดย่างเกลือที่นนทบุรีที่ว่าอร่อยอร่อยอ่ะ
เออกลับเลนเดิมอีกแล้วเดิม มันไม่รู้มันใช่หรือเปล่าขายทั้ง
ใช่
เมตรแล้วมันหายไปไหนล่ะ
ที่เนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยรูปไงเหลืออีกห้าร้อยเมตรเนี่ย
เนี่ย
เป็ดย่างเกลือเนี่ย
อ๋อลงแล้วมัน หนีไปเนี่ย
นี่นี่เนี่ย
อะไร
มันจะเป็นไรทุ่งทำเป็นตัวผู้
ใช่เหรอ
ใช่
เออไปเออ
ดูมันอยู่
นี่เปล่าเนี่ย
ไหนเล่า
ร้านช่อเลย
นู่นข้างหน้านู่นไงเป็ดย่างเกลือน่ะ
นี่ ลงเลยแม่
ไหน มีไข่เป็ดขายด้วยแกก็ลงที่ฉันขาไม่ดีฉันปวดขาจังเลยกุ้งเป็นกิโลละสามร้อยนี่ไปกินซื้อเป็ดย่างเกลือก่อน
นี่
โอ้โห
ซื้อตัวขายไหมซื้อตัวหนึ่ง
ซื้อตัวหนึ่งเลย
ลงมาเลยกี่คนเลยน้องตาเป็นกระลอกไม่หิวไง
อืมไป
มัตเตอร์
MASTERDUCK เลยเหรอ
มัตเตอร์แปลต้นตำรับเหรอแปลว่าอะไรเตยไม่ใช่แปลว่าอะไร
MASTERDUCK
ต้นฉบับเหรอหรือว่าไง
มามาอุ้ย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 กระเทือน
ไม่จะว่าอะไรล่ะ
กระเทือนกระเทือนไง โอ้ขายดีออกไม่ทันมีแต่คอเลย นานไม่ได้เป็นตัวเนี่ย
สามสิบนาทีครับ
สามสิบนาที
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
มารอบหน้า
เดี๋ยวมารอบหน้ารอบหน้าค่อยกิน ขอถ่ายลงคลิปหน่อยนะ
ตามสบายครับ
จ้ะ
ผมต้องยิ้มไหม
เนี่ย
ขอเข้าห้องน้ำเลยไหมครับ
อาคารน่ารัก
เติมห้องน้ำพี่ไหม ดีไม่ปวด
มีมีข้าวเหนียวด้วยไหม เอาข้าวเหนียวด้วย เพราะว่าตัวยายพินคงไม่รอยายพินจะรีบไปธุระไง น่ากินมาก เป็นตัวตัวเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห มันไกลเกินไปเหรอ น่ากินมาก เดี๋ยวพินชิมก่อน ตอนนี้ถนนสายอะไรนะยายพินออกมาจากนนทบุรีอะจ้ะ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยเป็ดย่างเกลือมาสเตอร์ พ่อค้าน่ารักมาก แค่เห็นรูปร่างก็น่ากินแล้ว ถนนสายอะไรไม่รู้ยายพินก็เดาทางไม่ถูกแล้วจ้ะเพราะยายพินมาจากไอ้นี่จ้ะมาจากไอ้ เคยดูแต่ในคลิปแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ไม่คิดว่าจะผ่านแต่ว่า ถ้ารอตัวรอนานมาก ยายพินจะไปธุระต่อเดี๋ยวบอลยายพินแห้งเนาะเพราะตากแดดไปเนี่ย เดี๋ยวไปชิมกันบนรถว่าอร่อยจริงไหม
เอาเอาเอาตัวนั้นใกล้ๆสุกอ่ะ
เอาที่ใกล้ๆถูกเดี๋ยวไปอุ่นเอาเอง
อ๋อไม่มันไม่เป็นไรมันมันไม้มันพร้อมกันอยู่แล้วเอามาเอามาตัวก่อน
เอามาตัวหนึ่ง
ก็ตัวอยู่ขวาก่อนครับพี่ ดับไหมไม่ดับ
ไม่ต้องสับ
ไม่ต้องสับเดี๋ยวไปอุ่นเอาที่บ้านจ้ะ
พอคนก็ต้องไม่ใหญ่เลย พอไม่ได้เป็นหนึ่งสองร้อยนะ
ที่บ้านทำก็ต้มมัดขาย
ไม่ผมบอกก่อนนะเวลาเวลาย่างอย่าย่างเหมือนไก่นะครับอย่าเอาไฟอ่อนๆแล้วลุมไม่ได้นะเนื้อจะเละหมดเลย
ต้องไฟแรงเหรอ
ต้องไฟแรงแล้วเคลียร์ถ่านให้ทั่วๆ
กลับบ่อยๆ
แค่นั้นเลยครับ
ร้อยไฟแรงไฟอ่อนครับ เออในไกลจะสุกแล้วไงเรื่องเรื่องหน่อยแล้วก็
อยากกินแล้วอ่ะ
เอออยากกินแล้ว
อยากกินแล้วอ่ะ
ผ่านมาแล้วไม่รู้วันไหนจะได้ผ่านอีก ปกติไม่มี มีแต่มัน
ที่ที่บ้านมีโถแก้วไหม
มีมีหม้อลมร้อนอ่ะ
มีจ้ะ
เออนั่นแหละ อย่าไปย่างถ่าน
อ๋อไฟแรงสุด
อ๋อใช้หม้ออบลมร้อนได้
เอาไอ้นั้นนะ แล้วใช้อันนี้ใช้ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีใช้ความร้อนสองร้อยนะ
ร้อนสองร้อย
เอาเอาสิบห้าดูก่อนสิบห้านาทีก่อน แล้วดูดูถ้าถ้าหนังมันยังไม่กรอบอะไรก็เอายี่สิบนาทีเพิ่มอีกห้านาทีแต่สำคัญคือถ้าครบเวลาแล้วอย่าปิดฝาทิ้งเอาไว้นะ
เอาออกเลย
เปิดฝาไว้ก่อนเอาออกเลยมันร้อนไปเปิดฝาออกเลยมันจะกรอบแต่ถ้าแช่ไว้เลยเนี่ย มันจะนิ่มกลับมาเหมือนเดิม
อืมขอบคุณมากจ้ะ
อ่าโอเค
จ้ะ
ขอบคุณมากครับได้กินสมใจแล้ว
ได้กินจบใจละ เคยจะเห็นแต่ไม่รู้มันอยู่เส้นนี้ ซื้อตัวดิบๆก็ไปย่างเองเลย พ่อค้ายังหนุ่มอยู่เลย นี่
มันไม่มีกระจกหลัง
ได้ชิมแล้ว
อืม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 
โถอร่อยมาก
ผมเคยเอาทางนี้
ยังไม่ได้กินเลยนะได้กินแล้ว
สูงมากเลยแบบนี้
หอมมาก
จะกลิ่นหอมอีกเมื่อไหร่ไง
อือหือหอมอือหือหนังกรอบจริงอ่ะ อร่อยใจละลายเลย ไหนเอาฝากล้องมาถ่ายหน่อยดิฝากล้องก็เปิดเดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูนะ
เอาฝา
นี่หน่อยดิ นี่จ้ะ เดี๋ยวพินเปิดให้ดูนะ เพื่อนๆผ่านมาแวะเลยอร่อยจริง ขนาดนี้แค่คอมันนะ อืมดูเนี่ย สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะปึ๊บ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  เพราะตัวมันอีกนานเป็นชั่วโมงอ่ะยายพินจะไปต่อเนาะกลัวไม่ทันเนาะ
เป็นไงบ้างพี่
อืมอืมนี่ดูเนื้อเนี่ย อร่อย เบอร์โทรเขา
โอ้ย
รู้ว่าถึงแล้ว
อืม
อ่ะ ดีนะที่มาทางนี้ได้กินของอร่อย แล้วจะไม่แวะมาเที่ยวหลังได้แวะมากินใหม่ หนังกรอบจริง
นะ
มัด
ที่เขาขับแซงนี่มาก่อนวะเต้ย
มัด หืม
ทำมาเลยไปมา
นอกจากบอนกาบจะสวยแล้วเป็ดกับกาบยังอร่อยเลย เป็ดกับกาบบอนกับกาบอ่ะ
ลืมถามเขาว่าไหนคือปากเป็ด
อืม
ปากล่างอ่ะ
ลิ้นกินลิ้นเป็ดไง
อยากอยากกินอ่ะ มันไม่มีเลย
ปากล่างอ่ะ เขาตัดทิ้ง
อืม
เอาเข้าไปแล้วไง
อยากลองกินไม่เคยกิน
อือหือเนื้อดีจังไอ้เต้ยเนี่ย
อืมอือย้อนมาซื้อใหม่ร้อนได้ไหม หนังกรอบอร่อยจริงเนาะแต่บ้านเราทำไมไม่มีอร่อยจริง สำหรับเพื่อนๆยายพินนะมาแวะมากินได้เลย ถนนสายอะไรก็ไม่รู้ราชพฤกษ์ป่ะ
ไม่รู้ทางไม่ไอ้มาสุพรรณเนี่ย
ถนนสุพรรณน่ะ
เออ
ปทุมไอ้นนทบุรี
ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์
เอามาสามสี่ศูนย์ สายสุพรรณน่ะ อร่อยจริง ขอบขนาดยายพินซื้อเป็ดดิบไปย่างเองอะ แต่รสชาติดีอะมันไม่ไม่ฉุนเครื่องเทศจนเกินไปเนาะ
หมักไม่เค็ม
หมักเค็ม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 เฉยๆไม่มีรสหวานนะเค็มเค็มอร่อยมาก รสชาติบ้านๆน่ะแต่อร่อยจริง หนังกรอบก๊อบเลยอะ ส้มตำเนาะมาเที่ยวหลังมาเราส้มมาทำส้มตำกันกลางทางดีกว่า ไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เสียเวลากิน